คุ้มภัยแดดฝนลมมา รักพ่อ รักมาก รักมากแค่ไหน รักมากเท่าฟ้า สัญญา ลูกขอสัญญา จะเป็นเด็กดี ลูกขอมอบเพลงนี้ คือเพลงของพ่อ ลาลาลา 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 ลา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  ลาลาลา ลาลาลา
เอานะคะ ถึงแล้วนะคะ บ้านคุณผอ.ตลอนะคะ นะคะ ไปข่าวได้เลยนะคะ เอาเก็บไปค่ะ เก็บได้เท่าที่เก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้า เดือนหน้า เฮ้ยเธอ ฉันว่าเธอเก็บพวกข้าวหมาตามพื้นเถอะ มันจะเป็นลม ข้าวหมาที่มันจะอ้วกอะนะคะ คือเจ้าของบ้านนะคะ ไปต่างประเทศเพิ่งจะกลับมา <laughs> ดูจากทรงแล้วไปต่างประเทศมานะคะ โอ้พ่อเอ้ย
ไม่รู้จักเลย
ไอ้ก้อนมันก็พูดอยู่ แล้วก็ยังว่าไม่
มามันเก็บทุกครั้งเลย
เหรอ แล้วมันก็เป็นมันขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้โหมันเก็บโล่งไปไม่รู้กี่รอบแล้ว เออ
โอ้โห
ไม่รู้จัก
เราต้องเก็บก่อนที่นักข่าวช่องแปดจะมาเจอ
มาแล้ว ไปใช้บอกว่ามาดู มาดู
กันใช่พาดาเดี๋ยวเดือนหน้าพี่มาช่วย เดือนหน้าพี่มาช่วยโอ๊ย
นี่นี่
เออ มันห่วงของอย่าไปเลยนะไปเลยนะ
เขาสายเนี่ยเอาถังขยะมาเสนอว่า
เออ
จะเอาอ่ะแล้วหมายความว่าเราก็เถียงกันไปเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายไม่ส่งเรื่อง
อ่า ไม่ใช่เราก็เอาถุงดำมาจัดการเบื้องต้นอันนี้หม้อหุงข้าวนะคะสวยมาก เอาไปหุงให้หมากินนะคะ
มันก็ต้องเผาอีกอยู่ดีถ้าเราไม่เอาถังขยะ
นี่ไอ้โต้จะโดน มันแง้มเขาแล้วตัวเองแต่มันไม่เข้า มันแง้มแล้วแต่มันไม่เข้าจะตายเหรอพ่อ นี่นะคะยางชาม โอ้ยจะเป็นลมค่ะ แม่ไม่กลับมาหรอพาดาทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าพี่มาช่วย เดือนหน้า เดี๋ยวให้เสร็จงานก่อน แหมอยู่เป็นพระบิดาจริงๆอ่ะ พระบิดา
นะ
นี่นะคะสภาพ
ต้องใส่ถุงดำไปที่ประถมแล้วก็ไปเผา
มันก็เพิ่งจะมาเมื่อนี่นะพ่อ
เออ ไม่ใช่ มันครั้งนี้มันมาลูกมาลูกมันกำลังปั๊มนมอยู่
อ๋อ
ไม่ได้ เออ
ไม่มีไม่อ่อนแบบว่าใหญ่นะ
เธอดูไม้ฟาดที่มีนะมีที่กล้องถือนะว่าท้อง
ไม่ใช่ไม่ได้มีนะมันต้องปัดทั้งหมดเลย
ไม่มีหรอก มีแค่นั้นละอ้าวนะคะใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ
ไปผัดเปรี้ยวๆป่ะ
ไปเอามาจากไหนอะพ่อ
ก็ปลูกไว้เยอะเลยอ่ะ
เหรอเรียบร้อยนะคะ ภายในเวลาเท่าไหร่ดีคะผอภายในเวลา <laughs> คิดก่อนก็คิดเลยคิดก่อน
สองห้า
สองห้า
เออ100 นาที
ค่ะเดี๋ยวมุมนี้นะคะ ติดไปก่อน เดือนหน้าค่อยว่ากัน เวลาหมดแล้วนะคะ
เวลาหมดแล้ว
เวลาหมดแล้วค่ะเห็นไหมคะ
เล่นไปสองห้าสองห่อ
อย่านะ นี่จ้องจะแงบอยู่เนี่ย นี่นะคะ มันห่วงของว่ะ
ใช่เวลาที่พ่อมันรื้อออกโอ้โหมันไล่กัด
อันนี้ถุงกับข้าวนะคะ
ที่ต้องมาโกนถังขยะไงมันก็จะกัด
ลง ลง ตรงไหนคะ เดี๋ยวไว้เดือนหน้า เดี๋ยวสิ้นเดือนหน้ามาใหม่อ่ะตรงนี้ที่นอนพ่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ที่นอนคุณพ่อ โล่งกว่าเดิมเอาอีกชั่ว ถูกไปยังนะคะทวด